นิดนึงเนาะเดี๋ยวฉีดให้ แต่มันนูนนิดนึงเนาะแต่มันนิ่มแล้วเนาะ ได้ได้เดี๋ยวฉีดให้ เดี๋ยวตรงนี้อีกนิดนึง 0.2
ในอนาคตมันสามารถตัดได้อีกไหมคะ
ได้ถ้ามันเหี่ยวนะ ถ้ามันหย่อน ตอนนี้ตึงอยู่ยังเยอะใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ก็คือยังตึงอยู่ใช่ไหมคะเพราะมันเหมือนมันคลายจากเดิมเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่มันจะยืดออก แต่ช่วงแรกเราต้องตัดตึงนิดนึงต้องตึงเยอะๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคลาย <laughs> โอเคได้ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นเลยรอเลยขึ้นเลยเพื่อความรวดเร็ว ตรวจทีก็คือหมดแรงเลย อีกแล้วเละอีกแล้ว <laughs> มันดูสกปรกอ่ะ
ทำไมถุงมือแพทย์ต้องมีแป้ง
เพราะมันใส่ง่ายไง
แค่นั้นเลย
ใช่มันใส่ยาก
ข้อดีมีแค่นั้น
ข้อดีมีแค่นี้แหละ
แล้วข้อเสีย
ข้อเสียก็คือแป้งพวกนี้เป็นสิ่งแปลกปลอม ไปทำแผลมันเข้าแผลนี่ก็ได้เรื่องอยู่นะแต่อันนี้มันคือไม่ใช่ทำแผลไงถุงมือพวกนี้เราใช้แบบข้างนอก เวลาทำแผลเราจะเปลี่ยนถุงมือเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีแป้ง
ก็คือถุงมือ sterile
ใช่อันนี้ก็ว่าไอ้ตรวจคนไข้จับตัวคนไข้อะไรเงี้ย แต่ถ้าทำแผลจะเป็นถุงมือ sterile อันนั้นจะไม่มีแป้ง